สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับช่อง Me ซะป๊ะนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กระท่อมของเขาเนาะกระท่อมชายป่าของเขานะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้เขาจะมีเมนูเด็ดนะครับผมมันคือว่ามันมีอาหารอยู่ที่บนหลังคาเฮาหั่นนะครับ ก็คือ ลิ้นฟ้าหรือว่าบะลิดไม้นะครับเนาะภาษาเหนือเปิ้นฮ้องบะลิดไม้นะครับบะลิดไม้นั่นเนาะแล้วก็ภาษาภาคกลางเปิ้นฮ้องลิ้นฟ้าหรือว่าเพกานะครับแล้วก็วันนี้ คิดว่าน่าจะเอาเชฟของช่องกลับคืนมานะครับนั่นก็คือลุงดำเนาะมาทำอาหารสูตรเด็ดสูตรนี้ผมก็ยังบ่เคยกินนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแต่ว่าวิธีการขึ้นไปเอาเนี่ย มันต้องเสี่ยงชีวิตนิดหน่อยนะครับไปติดตามชมกันเลยครับผมเมนูเสี่ยงตายตรงไหนมันเสี่ยงตอนที่เราจะขึ้นไปเอานี่แหละครับไปติดตามชมกันเลยครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะครับเอาไม้สอยเนี่ย ส่งขึ้นไปบนหลังคาก่อนเลยครับ แล้วก็ที่นี่เราก็จะ ขึ้นไปบนหลังคานะครับคุณผู้ชม เสียงหายก็ถ้าเสียงหายต้องขอโทษด้วยนะครับ โผล่มาแล้วนะครับตัวเนี้ย เห็นผมหรือยังเมนูเสี่ยงตายครับผม <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้สอยก่อน แล้วเราก็จะขึ้นไปบนหลังคาบนนะครับ วับ <coughs> หมอว่านี่มันจะแก่หรือยังนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองจับดูก่อน โอ้อันนี้แก่แล้วครับ เดี๋ยวต้องเอาเลือกเอาอ่อนๆหน่อย เดี๋ยวลองดูอันนี้นะครับว่ามันอ่อนหรือเปล่า อันนี้ได้นี่ นี่ได้ สอง อันนี้อ่อนขนาดเลยแต่ว่าเอายากหน่อย เดี๋ยวนะครับ เมนูเสี่ยงตายว่ะ บางคนอาจจะคิดว่ามันมีพิษหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเมนูเสี่ยงตายแต่ความจริงไม่ใช่นะครับเนี่ยมันเสี่ยงตอนที่เราจะขึ้นมาเอานี่แหละครับ เดี๋ยวล่วงไปแล้วก็เก็บทางล่างเอาก็ได้ทางลุ่มเอาก็ได้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ใช้พละกำลังแล้วก็ความตื่นเต้นของเขานะครับคนที่กลัวความสูงเวลาขึ้นมาสูงๆนะครับมันจะทำให้หัวใจเขาเต้นแรงแล้วก็เหนื่อยง่ายครับ นั่นก็รวมถึงผมด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบในการขึ้นมาอยู่บน ที่สูงๆอย่างนี้อะไรเพราะว่า มันเสียวๆครับ มีแฮมอยู่ก่อนอันอื่นน่าจะแก่หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้อันนี้อ่อนอยู่ เดี๋ยวลองจับดูก่อน น่าจะอ่อนอยู่นะ จับดูก่อนต้องจับถ้ามันแข็งๆนี่ถือว่าไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้ามันนิ่มอยู่นี่ได้อยู่ ดูซิว่าได้หรือเปล่าอ๋อนี่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ เด็ดเอาเลย โยนลงไปก่อน อันอื่น อันนี้แข็งหรือเปล่า เหมือนจะอ่อนอยู่นะครับเนี่ยแต่นี่แข็งแล้วครับที่ผมจับอยู่เนี่ยแข็งละ เอาลงหมดๆอ่ะ แข็งก็ว่ากัน นั่นลงไปละ แข็งก็ว่ากัน น่าจะอ่อนอยู่ครับเพราะมันหัก พอแล้วครับคุณผู้ชม น่าจะเกินพอละเดี๋ยวเราจะเอาลงไปข้างล่างแล้วก็ดูวิธีทำมันนะครับว่าเราจะทำอย่างไร แล้ววันนี้เชฟ ที่เราจะเชิญมาทำอาหารในวันนี้นะครับเชฟประจำช่องเรานะครับนั่นก็คือลุงดำนั่นเอง เดี๋ยวไม้ลงไปก่อน เรียบร้อยต่อไปเราก็จะลงยังไงล่ะครับทีเนี้ย มันเปียกเลยนะครับบนเนี่ยฝนตกแต่คืนนะครับแล้วก็ มันทำให้พื้นบนหลังคาเนี่ยมันเปียก มันจะลื่นนะครับ เย้ย เฮ้ย มีแต่ใดนี่ เอาละครับ วันนี้ก็ถึงขั้นตอนการลงครับผม มุดใต้หลังคาเลยครับ โอ้ย โอ้ยเมนูลำบากจริงๆเลย ถ้าไม่ใช่เพื่อคุณผู้ชมนี่บ่ทำนะเนี่ย จะลงอย่างไรกันเนี่ยเอา แวบขาแย่ลงไปแล้วครับ ไม้ก็อ่อนเหลือเกิน เรียบร้อย วุบ ลงมาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวไปห้องลุงดำก่อน ต้องผ่าฟืนก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า คลิปนี้ทานเฮามามีแล้วนะครับโอ๊ย โอ้ ทานเฮาหมดแล้วนะครับเพราะว่าเฮาใจไปจนหมดเรียบร้อยแล้วก็วันนี้เราจะทำอาหารเนี่ยฟืนนะครับเนาะมันก็สะดวกดีนะครับเวลาใช้ฟืนอ่ะเพียงแต่ว่ามันจะทำให้หม้อเฮาเนี่ยมันจะดำเนาะเวลาเฮาก่อฟืนเนี่ยมันเหมือนกับถ่านนะครับเวลาเฮาใช้ถ่านนี่หม้อเฮาจะบะก้นหม้อมันจะบะดำนะครับแต่ว่าถ้าใช้ฟืนอย่างเงี้ยเวลาเฮาเอาไปก่อไฟเนี่ยขี้เขาเมาควันหรือว่า ยางไม้ต่างๆไม้มันไม่แห้งเนี่ยเวลาเฮาก่อเรียบร้อยเนี่ยไฟมันจะ ค่อนข้างที่จะมีควันเยอะเนาะแล้วก็ทำให้หม้อเฮาดำนะครับเพราะว่าไม้บางทีมันก็มีความชื้นแล้วก็มันไม่ได้ผ่านการไปเผาเป็นถ่านเตื้อนะครับ แต่มันสะดวกดีนะครับคุณผู้ชมพาก่อน ปกติถ้าชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นใช้กันเพิ่นจะใช้ไม้เนื้อแข็งนะเนื้อแข็งๆนะมันจะทำให้เวลาเอาไปก่อไฟนะมันจะทนนะครับ ไม้อยู่ได้นานแต่ว่าที่ผมใช้เนี่ยเป็นไม้กระถินซึ่งมันหาง่าย แล้วก็ แต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือ มันลุกเร็วกว่าจริงครับไฟมันลุกเร็วกว่าจริงแต่ว่ามันอยู่บ่เมินเนาะแป๊บเดียวมันก็มอดละเพราะนั้นเราเวลาเราทำกับข้าวน่ะเราจะต้องคอยเติมฟืนอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเอาไปนึ่งข้าวเนี่ยรับรองว่าเราจะไม่ได้ทำอย่างเลยครับนั่งเฝ้าอยู่นั่นนะเพราะว่ากลัวไฟมันจะมอดเนาะแต่ถ้าเป็นไม้ลำไยหรือว่าไม้ต่างๆเนี่ย เนื้อมันจะแกงครับพอมันแกงปุ๊บเนี่ยเราเอามาทำกับข้าวปุ๊บอะ เราบ่ต้องเฝ้าครับเวลานึ่งข้าวเนี่ยปล่อยทิ้งไว้เลย เพราะว่าไฟมันอยู่นานครับ เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกใช้ไม้กระถินนะครับคือมันหาง่ายแล้วมันเป็นไม้ตัวเร็วนะครับแล้วก็เป็นปัญหานะครับเวลา มันเติบโตขึ้นไปแล้วมีเมล็ดตกมาเนี่ยมันโตเร็วมากครับแล้วทำให้เป็นปัญหากับชาวสวนนะครับเวลาเมล็ดมันปลิวมาในสวนเนี่ยมันก็จะขึ้นเร็วมากและกำจัดยากที่สุดเลยครับพอเขายิ่งตัดเนี่ยมันจะยิ่งแข็งนะครับต้นมันก่อไฟไว้ก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเอาบริดไม้เนี่ยไปทำอาหารนะครับลุงดำบอกว่าเราจะต้องเอามาเผาให้ก่อนเนาะ เผาเปลือกให้มันดำเรียบร้อยแล้วเราก็ขูดนะครับ เอาจ้อนหรือว่ามีดเนี่ยขูดเอาไอ้เปลือกดำๆที่ว่ามันโดนไฟไหม้นั้นออกก่อนนะครับเดี๋ยวก่อไฟไปก่อน ฟืนนี่เขาจะเอาขึ้นไปทำอาหารบนนะครับ เก็บก่อนโอ้ยควันเข้าตาเชฟประจำช่องกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมลุงดำครับผม <laughs> หรือว่าไอ้ป้อนะครับ วันนี้แกจะมาทำเมนูปุ้นฮ้องว่ายำควักลิ้นไม้หรือว่าภาคกลางเรียกลิ้นฟ้าหรือว่าเพกานะครับผม ธรรมชาติของมันมันจะมีความขมนิดหน่อยเนาะแต่ในความขมนั้นมันก็จะมีเสน่ห์คือมีความหวานในตัวนะครับผม ปุ้นฮ้องขมหวานเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูเมนูที่ค่อนข้างจะหากินในเมืองได้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับผม ปุ้นเผามันยังเนี่ย
เขา สุกนะ
อ๋อคือ เมนูนี้เราจะบ่นำไปเปิ้นฮ้องว่าอย่างอ่ะ เปิ้นจะเอาไปพัดหรือว่าไปผ่านความร้อนแล้วนะครับคุณผู้ชมคือเราจะเผานะให้มันสุกไปเลยนะครับเผาให้มันสุกเรียบร้อยเราจะขูดเอาเปลือกดำๆออกเนี่ยแล้วก็เอาไปหั่นเนาะไปซอยเนาะ แล้วก็เอาไปซอยเนาะไปซอยเรียบร้อยแล้วก็ยำเลยนะครับผม เดี๋ยวสักพักผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเครื่องปรุงเนี่ยมันมีอย่างพ้องนะครับง่ายขนาดเลยครับมีแค่บะกี่อย่างนะครับผมแล้วเราจะมาดูว่าในความที่ว่ามันง่ายๆเกินไปแล้วก็ใช้เครื่องปรุงแค่นิดหน่อยเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหนนะครับผมเอาใส่ถุงยังนะ ใส่ถุงยัง
มันดิบไง
อ๋อ มันอบอ่ะ คุณผู้ชมนะครับขออธิบายนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของลุงดำนะครับนั่นก็คือเวลาเราเผาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะลุงดำแกจะเอาลิ้นฟ้าหรือว่าบลิ้นไม้นะครับ มาใส่ในถุงพลาสติกเพื่อให้มันอบนะครับแล้วก็เวลาเราลอกเอาเปลือกดำๆออกนี่มันจะง่ายครับอันนี้ผมก็กำลังฮู้เหมือนกันนะครับเป็นเทคนิคนะครับเนาะ ซึ่งความจริงแล้วคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นที่จะฮู้นะครับแล้วก็บ่ต้องห่วงว่ามันอันตรายไหมว่ามันเป็นถุงพลาสติกอย่างนี้นะเพราะว่า เปลือกเนี่ยเราจะต้องเอาออกอยู่แล้วนะครับเปลือกดำๆนี่เราจะต้องลืบออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบ่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นอันตรายนะครับหลายๆคลิปนะครับที่เราลงไปนะครับเนาะอัน หลายคนบอกว่าลุงดำอย่างบ่ค่อยยิ้มนะครับลุงดำเป็นเสือเก่านะครับ ยิ้มบ่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเสียระบบ <laughs> เพราะว่าเสือมันบ่ยิ้มนะครับก็เดี๋ยวละอ่อนจะบ่กลัว <laughs> เสือยิ้มยากวะ คุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันนะครับผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเมนูเนี่ยมันง่ายมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการยำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะใช้ก็มีนี่ครับสำคัญที่สุดก็คือพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูเนี่ยผมใช้ 2,000 เนาะเพราะว่า แล้วแต่เราจะใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับเพราะว่าที่ผมเอามานี่มันเป็นพริกที่เราปลูกอยู่แล้วเนาะมันก็เลยเราไม่ได้ซื้อนะครับก็เลยมีพริกอะไรอย่างก็เก็บมาเนาะมันจะมีอยู่ 2,000 นะครับหนึ่งก็คือพริกขี้หนูที่มันยาวๆหน่อยเกือบจะเป็นพริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือพริกขี้นกนะครับ เพื่อนฮ้องน่าจะฮ้องพริกขี้หนูสวนหรือเปล่ามันจะเม็ดเล็กๆเท่าๆขี้หนูของแท้เลยนะครับเนาะอันดับต่อมาก็คือหอมแดงนะครับหอมหัวแดงนะครับเนาะเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันจะทำให้เราเจริญอาหารแล้วก็ทำให้อาหารนี่มีรสชาติดีขึ้นนะครับแน่นอนนะครับคุณผู้ชมขึ้นชื่อว่ายำมันต้องมีมะนาวนะครับในส่วนของเขาก็ปลูกมะนาวไว้ตัวนะครับเนาะมันจะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับตอนนี้เต็มต้นเลยนะครับผมและต่อมา น้ำปลานะครับผมใช้เป็นน้ำปลาแท้นะครับเป็นหัวน้ำปลาหัวน้ำแรกเลยนะครับอันนี้ FC ของเขาเอามาให้นะครับผมก็ใช้ได้โอเคเลยอร่อยมากๆเลยนะครับผม และมันจะมีผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับหรือว่าผงชูรสนะเนาะแต่ว่าเราจะใส่แค่นิดเดียวนะครับพอประมาณไม่ใส่เยอะเกินไปนะครับหลังจากที่ว่าเราเอา เมล็ดไม้นะครับไปเผาไฟแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกไว้เพื่อให้มันเย็นลงแล้วก็ให้มันอบเราจะได้ลอกออกง่ายนั่นนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ลอกนะครับผมลอกเอาเปลือกดำๆที่มันผ่านการเผามาเนี่ยออกนะครับดูแล้วง่ายมากๆเลยนะครับแค่ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยลูบลูบลูบออกมันก็ออกแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเทคนิคนะครับผมออกง่ายจริงๆครับคุณผู้ชมหลังจากที่เอาไปเผาแล้วก็เอามาอบไว้ในถุงพลาสติกนะครับ ก็ดูแล้วก็แค่ลูบลูบลูบมันก็ออกแล้วนะครับผม ดูนะครับเทคนิคง่ายๆมากๆเลยครับผมพอมันเย็นแล้วก็แค่เอาถุงพลาสติกนะครับลูบลูบออกโอ้โหมันรูดออกง่ายมากๆเลยครับ อันนี้เทคนิคนี้ผมก็กำลังฮู้เหมือนกันนะครับเนาะลุงดำก็ไม่ได้บอกเพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับผมบ่เคยกินเหมือนกันครั้งแรกในชีวิตนะครับลุงดำหายไปไหนมาความจริงแล้วมีหลายๆท่านนะครับถามว่าลุงดำแกไปไหนมานะครับความจริงแล้วลุงดำแกเลี้ยงหนูพุกตัวนะครับเนาะแกเพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงได้ประมาณสัก 5-6 เดือนมาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเวลาหนูพุกมันเกิดมันอย่างเนี้ยเวลามันมีลูกออกมาเนี่ยแกก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับไหนจะต้องให้อาหารแล้วก็หนูพุกเนี่ยมันขยายพันธุ์ไวมากๆครับคุณผู้ชม คอกหนึ่งนี่ประมาณ10 กว่าตัวนะครับต่อหนึ่งคอกเนี่ยแล้วก็1 เดือนเนี่ยหนูหนึ่งคู่หนึ่งแม่นี่นะครับ1 เดือนจะออกลูก1 ครั้งนะครับโอ้โหและ1 ครั้งเนี่ยออกมา10 กว่าตัวคุณผู้ชมคิดดูครับ ถ้ามี5 คู่ก็50 ตัวครับ50 ตัวต่อเดือนอ่ะคิดดูจะต้องแยกบอแยกอะไรอย่างวุ่นวายไปหมดนะครับแกก็เลยบ่ค่อยมีเวลานะครับวันนี้ผมไม่ได้เข้าป่าลึกนะครับเพราะว่ามันครึ้มๆฝนเนาะก็เลยมาป่าใกล้ๆบ้านเฮาที่เฮาสร้างกระท่อมไว้นะครับก็เอาลุงดำเนี่ยมาทำอาหารนะครับผมแล้วก็มีเมนูหลายๆอย่างนะครับที่อยากจะนำเสนอโดยเฉพาะเมนูพื้นบ้านของทางภาคเหนือนะครับคุณผู้ชมก็รอดูติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับคอนเทนต์ของเรามันจะไม่แน่นอนหรอกครับเพราะว่า จื้อช่องก็ฮู้แล้วนะครับเนาะว่าจื้อช่อง Me ซะป๊ะเนี่ยมันก็หมายถึงมีอย่างหลายๆอย่างหลากหลายนะครับมันจะมาเน้นอย่างเดียวแต่หลักๆแล้วจะเน้นการใช้ชีวิตในป่าแล้วก็การให้ความรู้เรื่องต้นไม้หญ้าสมุนไพรต่างๆและนำเสนอวิถีชีวิตของชนบทในภาคเหนือนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะเวลาเราลงคลิปเนี่ยมันจะแจ้งเตือนคุณผู้ชมเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมไปชมการทำอาหารกันต่อครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาลอกเปลือกดำๆมันออกเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ไปเดี๋ยวลุงดำแกก็จะเอา บะลิดไม้หรือว่าลิ้นฟ้าเนี่ยไปหั่นนะครับผม จริงเฮาเอาลงมาหลายฟักมากๆนะครับแต่ว่ามันเยอะเกินไปเนาะส่วนที่เหลือนั่นเดี๋ยวเฮาจะเอาให้ลุงดำเอาไปกินที่บ้านนะครับแต่ว่าเราจะทำเมนูเนี่ยแค่ประมาณเนี้ยครับประมาณ 4-5 ฟักนะครับผมเพราะว่าทำเยอะเกินมันก็เฮาหมอฮู้ว่ามันจะกินหมดหรือไม่เนาะ ที่เหลือแหม3ฟักใหญ่เนี่ยผมจะให้ลุงดำเอาไปทำเมนูอื่นที่บ้านแกนะครับผมต่อไปนะครับคุณผู้ชม เราจะเอาบะลิดไม้หรือว่าลิ้นฟ้านี่นะครับเอามาหั่นให้มันเป็นขนาดพอดีคำนะครับเพราะเวลาเราเอาไปยำเนี่ยน้ำยำแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันจะสามารถซึมเข้าไปในเนื้อของบะลิดไม้ได้นะครับแล้วก็จะทำให้รสชาติของวัตถุดิบที่เรานำมายำเนี่ยมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับผมครับผมคุณผู้ชมหลังจากที่หั่นบะลิดไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาเครื่องปรุงมาหั่นนะครับ อันนี้ลุงดำเริ่มต้นที่หอมแดงนะครับเราซอยหอมแดงเนาะ ซอยหอมแดงบางๆนะครับใช้หอมแดงพอประมาณนะครับเพราะหอมแดงเนี่ยมันจะสามารถที่เราเจริญอาหารได้นะครับคุณผู้ชม มีความหอมเนาะสังเกตดูเวลาเปิ้นต้มข่าไก่หรือว่า ต้มยำต่างๆเนี่ยเปิ้นจะใส่หอมแดงเป็นหัวเป็นหัวนะครับซึ่ง สารในหัวของหอมแดงเนี่ยมันจะทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยหวานนะครับผม สามารถแทนผงชูรสได้นะครับผมเวลาเราตำน้ำพริกหอมเนี่ยไม่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ครับมันจะหวานหอมแดงครับคุณผู้ชมครับผมคุณผู้ชมหลังจากที่เราหั่นเครื่องปรุงนะครับซึ่งอันดับแรกเนี่ยลุงดำแกหั่นหอมแดงนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปในวัตถุดิบก็คือบะลิ้นฟ้าหรือว่าลิ้นไม้นะครับหลังจากนั้นนะครับเอาขี้หนูมาหั่นนะครับพริกขี้หนูอย่างที่ผมบอกครับคือว่าเราจะอยู่2สายพันธุ์ก็คือพริกขี้หนูหอมนะครับ แล้วก็มีพริกขี้นกนะครับซึ่งมันจะมีเมล็ดที่น้อยขนาดเลยนะครับมันจะให้ความหอมแก่เฮาเนาะ แล้วก็แหมย่างก็คือความจริงเฮาบ่เน้นสายพันธุ์พริกตัวใดนะครับมีอะไรอย่างก็ได้ครับอันนี้เฮาเก็บจากในสวนมาเนาะที่เฮาปลูกไว้เนี่ยมีอะไรอย่างเฮาก็เอาตัวนั้นใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็หั่นมะนาวนะครับเตรียมไว้มะนาวที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อมันจะได้สะดวกที่เราจะบีบใส่นะครับคุณผู้ชม เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับน้ำเยอะแล้วก็หอมมากๆเลยครับเปลือกบางคุณผู้ชม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการยำนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราใส่ไปแล้วมันก็มีวัตถุดิบก็คือบะลิดไม้ที่เราเผาแล้วก็เอามาหั่นเนาะหั่นพอประมาณนะครับพอคำแล้วก็ มีเปิ้นฮ้องว่าหอมหัวแดงนะครับ น้ำลายไหล <laughs> หอมหัวแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะครับใส่ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ลุงดำกำลังใส่น้ำปลาแท้นะครับผมไม่มียี่ห้อนะครับเพราะว่าเป็นน้ำปลาแท้ที่เป็นน้ำแรกจากที่เปิ้นมักนะครับผมพอดี FC เอามาฮื้อเนาะ ใส่ลงไปนะครับเรียกน้ำลายได้ดีขนาดครับผม
Me ซับเน็ต
นี่ครับอันนี้สำเร็จครับอันนี้คือมะนาวนะครับผมคุณผู้ชมบีบลงไป โอ้โหหน้าตาถ้าคุณผู้ชมมาเห็นหน้าตาตอนนี้นี่สุดยอดขนาดครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาแพนให้ดูนะครับผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าอาหารธรรมชาติเนี่ย มันมีรสชาติที่ดีอยู่แล้วนะครับผมมะนาวนะครับบีบลงไป ดูดิ หั่นมะนาวหั่นน้ำมะนาวแล้วน้ำลายไหลเลยครับสุดยอดครับดูหน้าตาครับคุณผู้ชมคือว่า เวลาลุงดำมาทำอาหารเนี่ยหน้าตามันดีกว่าที่ผมทำเองเยอะเลยนะครับ <laughs> ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับอันวันหลังถ้ามีเมนูอย่างที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราจะให้ลุงดำมาทำดีกว่านะครับเพราะว่าผมเวลาผมทำแล้วก็ถ่ายทำไปตัวเนี่ยทำอาหารไปตัวเนี่ยมันบ่สะดวกนะครับเนาะ มันจะ ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับก็เลยบ่ค่อยดูดีเท่าใดแต่ถ้าลุงดำมาทำเนี่ยดูครับโอ้โหดูหน้าตามันครับ สุดยอดแล้วเดี๋ยวลุงดำจะจิ้มดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง พอดีหรือยัง ต้องเพิ่มมายังก่อน น้ำปลาแน่นอนนะ <laughs> ต้องเติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะครับลุงดำนี่มักเค็มนะครับใจก็บ่ค่อยดีมักเค็มเลยนะครับ ค่าการกรองเหลือประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์มาได้นะครับเดี๋ยวนี้นี่นะครับคุณผู้ชมเราคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำปลาลงไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ลุงดำชิมดูว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวผมจะไปปิดสรุปในท้ายคลิปแหมกำว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะครับ รอบสองครับหลังจากเติมน้ำปลาลุงดำชิมดูแล้วครับ โอเคแค่ไหนโอเคนะครับสุดยอดแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะจิ้มดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมถ้าไผ่มักส้มก็เติมมะนาวลงไปแหมหน่อยนะครับคุณผู้ชมแล้วแต่นะครับใครจะชอบแบบไหนเดี๋ยวผมจะไปชิมให้ดูนะครับไปกันเลยลุงดำมักส้มครับเติมมะนาวแล้ว เติมมะนาวเรื่อยๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมดูหน้าตานี่เป็นไรพ่องน่ากินก่อน อันนี้เป็นยำนะครับลิ้นฟ้าหรือว่าบะลิดไม้นะครับผม สุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับหลังจาก น้ำลายไหลที่ลุงดำกินไปแล้วนะครับผมนี่นะครับ จี๊ดจ๊าดจัดจ้านครับผม เผ็ดเปรี้ยวนำนะครับผม แล้วก็เค็มอ่อนหน่อย สุดยอดแต๊ะ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้กินนะเพราะว่าปกติ ลิ้นฟ้าหรือว่าลิ้นไม้เนี่ยก็เอาไปเผาแล้วไปกับลาบหรือว่า เอาไปพัดนะครับเนาะพัดใส่หมูใส่อย่างเงี้ย แต่เมนูเนี่ยบะหมี่เนื้อสัตว์เลยนะครับยำง่ายๆมากๆเลยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนั่นแหละว่าการทำเนี่ยมันง่ายมากๆเพียงแค่เราเอาเครื่องต่างๆมาหั่นๆแล้วก็ซอยใส่ลงไปแค่นั้นเองแต่รสชาติมันเกินคาดครับ ผมจะบอกหน่อยว่า บ่ควรใส่พริกเยอะนะครับเพราะว่าในตัวลิ้นฟ้าหรือว่าลิ้นไม้เนี่ย มันจะมีความเผ็ดของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าเผ็ดเพราะว่าผมกินเผ็ดเยอะๆบ่ค่อยได้นะ สุดยอดมากเลย สุดยอดแต่ยอมรับครับ แซ่บจี๊ดจ๊าดเปรี้ยว เผ็ด ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเค็มนะครับแต่ว่าบ่เค็มแล้ว พอดีแล้วครับ สุดยอดมากๆเลย หยุดไม่อยู่ครับ เผ็ดเลยครับคุณผู้ชมก็มีประมาณเรียกมาเลย <laughs> เผ็ดนะครับคุณผู้ชม ก็มีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ต้อนรับการกลับมาของเชฟประจำช่องนั่นก็คือลุงดำนะครับวันนี้ได้เห็นรอยยิ้มแล้วนะครับสองรอบ <laughs> เสือยิ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับในรอบต่อๆไปถ้ามีคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารนี่คงจะให้ลุงดำมาทำนะครับเนาะเพราะว่าแกเป็นมืออาชีพนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปโหลดนะครับสำหรับวันนี้ผมกับลุงดำลาไปก่อนสวัสดีครับ หรือไหวกับไหววะ <laughs> เมาเล่น โทรศัพท์ <laughs> สุดยอดอร่อยแต่
เอาคือเดี๋ยวหนาวผม